วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย Easy Cash ทรี ดี นิยามใหม่ของการออมด้วยความคุ้มครองแบบ สาม มิติ จากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ สองหกแปดเก้า สี่แปดศูนย์ศูนย์
จะดีไหม ถ้ามีใครสักคนที่ไม่ใช่แฟน แต่ทำแทนคุณได้อย่างดี กรุงไทยแอคซ่าทำแทนได้ ด้วยแผนออมทรัพย์ระยะสั้น หก ปี สาม ดี ดีที่ หนึ่ง คุ้มครองกรณีทุพพลภาพถาวร ดีที่ สอง คุ้มครองกรณีสูญเสียอวัยวะ ดีที่ สาม คุ้มครองกรณีเสียชีวิต และยังได้ผลตอบแทนจากเงินออมสูง หากลดหย่อนภาษีได้ ให้ทุกเรื่องง่ายกลายเป็นดีกับ Easy Cash ทรี ดี จากกรุงไทยแอคซ่านิยามใหม่ของการประกันสุขภาพ โทร ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด
สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ฟังครับหวังว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่เป็นเต็มไปด้วย ความสุขนะครับความสมบูรณ์และความเจริญสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ปีที่ผ่านมาสังคมไทยต้องเผชิญกับภาวะการเมืองที่สับสนที่แตกแยกที่วุ่นวายกันมากที่สุดปีหนึ่งนะครับ สื่อมวลชนของเราเองก็อยู่ในภาวะที่ถูกท้าทายมากเป็นพิเศษนะครับ ด้านหนึ่งก็ต้องทำหน้าที่ในการรายงานข้อมูลข่าวสารท่ามกลาง สภาวะของความขัดแย้งทางสังคมที่มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับอีกด้านหนึ่งก็มีคนคาดหวังว่าสื่อมวลชนต้องช่วยกันหาทางออกให้กับบ้านเมืองด้วย แต่อีกด้านหนึ่งนะครับที่ก็เป็นประเด็น ใหญ่เหมือนกันก็คือสื่อมวลชนก็ถูกตั้งคำถาม ถูกตรวจสอบนะครับ จากฝ่ายต่างๆนะครับโดยเฉพาะในการทำหน้าที่ของสื่อนะครับ สื่อมวลชนก็ถูกตรา ถูกโยนหลายอย่างนะครับตราทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเลือกข้างไม่เป็นธรรมนะครับ ไม่เป็นกลางเพียงพอในการรายงานข่าวนะครับนี่คือภาวะที่ท้าทายกับสื่อมวลชนอย่างมากใน ปีที่ผ่านมานะครับ ปีใหม่นี้ก็ความท้าทายนี้คงจะไม่หายไปง่ายๆนะครับ ยิ่งทางด้านวิชาชีพแล้วนะครับมีทีวีดิจิตอลจะเกิดขึ้นใหม่ ยี่สิบสี่ ช่องนี่นะครับก็แน่นอนก็การแข่งขันก็คงจะสูงมากขึ้นแต่ว่าความท้าทายทางสังคมทางการเมืองเนี่ยก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเช้าวันนี้เราจะถือโอกาสมาทบทวนมองย้อนกลับไปดูบทบาทของสื่อมวลชนในปีที่ผ่านมา แล้วก็มองไปข้างหน้านะครับว่าสิ่งที่จะท้าทายอีกที่รออยู่นั้นมีอะไรบ้างนะครับ เราจะคุยกับคุณก่อเขตจันทเลิศลักษณ์นะครับนายกสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยคุณวิสุทธิ์คมวัชรพงศ์ นายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยนะครับสวัสดีครับคุณก่อเขตและคุณวิสุทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณเทพชัยครับ
สวัสดีครับคุณเทพชัยครับ
ครับถ้าจะให้คุณวิสุทธิ์เนี่ยเขียนบทวิเคราะห์สักบทหนึ่งเกี่ยวกับ บทบาทของสื่อในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณวิสุทธิ์จะเขียนว่าอย่างไงเนี่ย
บทวิเคราะห์ของสื่อที่ผ่านมาผมคิดว่า
<laughs> ใช่บทบาทของสื่อเนี่ย
เอ่อเป็นบทที่ท้าทายมาก
อ่า
คือผมคิดว่าตอนนี้ต้องพิสูจน์สองสมมติฐานครับคุณเทพชัยครับ
ครับ
คือสื่อเนี่ยถูกท้าทายว่าตกลงสื่อทำหน้าที่แค่ไหนในท่ามกลางความขัดแย้ง
อืม ครับ
จะทำหน้าที่แค่รายงานข้อเท็จจริงความเป็นจริงและให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจเลือก หรือสื่อจะทำหน้าที่ ฟันธงไปเลยว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร
อ่า
แล้วก็เลือกมาเลยว่าความจริงคือข้อนี้
ครับ
นั้นสองบทบาทก็ตอนนี้ก็ถูกท้าทายคนในวงการสื่อและถูกคาดหวังจากสังคมมากทีเดียวนะครับ
อ่าอ่าแล้วคุณวิสุทธ์เองมองถ้ามองย้อนกลับไปคิดว่าสื่อจัดการกับความท้าทายนี้ได้ยังไงคิดว่าได้ดีพอไหมหมายถึงสื่อกระแสหลักหรือสื่อที่คนทั่วไปเขาเสพอยู่นะครับ
คือถ้าผมมองสื่อกระแสหลักวันนี้น่าจะเป็นสื่อที่ ถูกสั่นคลอนมากนะครับคุณเทพชัยครับ
ครับ
ต้องยอมรับว่า เรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราตลอดปีที่ผ่านมาแล้วช่วง สามสี่ เดือนหลังเนี่ย ต้องยอมรับว่าสื่อกระแสหลักนำเสนอหรือให้ความสำคัญกับเรื่อง ความขัดแย้งทางการเมืองเรื่องการปฏิรูปเรื่องทางออกเนี่ยน้อยกว่าที่ควรจะเป็น
อืมอืม
ไม่ทันกับเรื่องของโซเชียลมีเดียซึ่งไปได้ไกลกว่า
ครับ หมายถึงปริมาณและความเร็วใช่ไหมครับ
ผมหมายถึงทั้งปริมาณทั้งพื้นที่ทั้งความเร็วทั้งการให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วย
อืม ครับ
นะครับ
อืมครับ
ขณะเดียวกันคุณก็ไปพึ่งโซเชียลมีเดียซึ่งโซเชียลมีเดียก็คือมีความเร็วความไวแต่ว่าก็ยังไม่ได้ผ่านการกลั่นกรอง
อ่า อ่า ครับ
หรือตรวจสอบก่อนที่จะถูกนำเสนอออกไป
ครับครับ คุณก่อเขตครับมีคนด้านหนึ่งบอกว่าเอ๊ะสื่อต้องเป็นกลางนะแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าสื่อเป็นกลางไม่ได้ไม่ต้องเลือกข้าง
ครับ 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 ประเด็นสำคัญก็คือว่าความเป็นกลางนั้นใครเป็นจะเป็นผู้ประเมินนะครับว่าว่าความเป็นกลางอยู่ตรงไหนหลายกรณีอาจจะมีการพูดถึงว่าความเป็นกลางมันจริงๆมันไม่มีหรอกมันคือความเป็นธรรมแล้วก็ความสมดุลในการนำเสนอข่าว
เออ ครับ
ผมว่าสื่อพยายามทำหน้าที่ตรงนี้มากกว่าครับแต่ก็ความความเป็นกลางที่หลายคน
อืม
คาดหวังนั้นคงคงคงขึ้นอยู่กับนิยามของแต่ละคนในขณะเดียวกันต่อจากที่คุณวิสุทธ์ว่าสักครู่นี่นะครับถ้าสังคมบอกว่าให้สื่อชัดเจนไปเลยสื่อจะแค่รายงานแค่เกิดอะไรขึ้นเหรอคนนู้นพูดว่าอะไรแล้วคนนี้พูดว่าอะไรเป็นการเปิดพื้นที่รายงานแค่ปรากฏการณ์อย่างเดียวในสภาพสถานการณ์ที่ไม่ปกติอย่างเป็นอย่างเช่นในขณะนี้นะครับสื่อควรจะต้องเป็นผู้นำทางความเห็นเป็นผู้ชี้นำในทางที่ถูกต้องที่จะนำไปสู่ทางออกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากขึ้นมาอีกเพราะว่า
ครับ ครับ อ่าอ่า
ถ้าชี้ไปทางหนึ่งเนี่ยนะครับก็ถ้าถูกใจหรือว่าตรงใจกับใครบางคนก็บอกว่าได้รับคำสรรเสริญเยินยอนะครับว่าโอเคสื่อนี้ดีมากแล้วทำอย่างนี้ถูกต้องแล้ว
ครับ
ในขณะเดียวกันประเด็นเดียวกันเนี่ยอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าอ้าวคุณไม่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อเป็นสื่ออย่างอย่างเป็นกลางหรือเป็น
อืมอืมครับ
อย่างสมดุลแล้ว
ครับครับ
นะครับตรงนี้ผมคิดว่าเป็นโจทย์ที่จะจะสื่อจะต้องเจอตั้งแต่บัดนี้จริงๆเจอมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่เนื่องจากช่วงนี้ช่วงปีใหม่ก็คือจะต้องเจอไปอีกนานเลยครับ
ครับ อ่าอ่ามีคนคาดหวังว่าสื่อเนี่ยต้องมีบทบาทเหมือนที่คุณก่อเขตบอกว่าต้องช่วยในการแสวงหาทางออกให้กับสังคมด้วย
ครับ
คุณวิสุทธิ์คิดว่า ตรงนี้สื่อได้ทำหน้าที่ได้ดีไหม นอกจากการการรายงานข้อมูลข่าวสารการเอาความเห็นของแต่ละฝ่ายมาแล้วเนี่ยสื่อสามารถทำอะไรมากกว่านั้นได้ไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าสื่อเอาเฉพาะเรื่องของทีวีและวิทยุหลักก่อนนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าก็อยู่เพราะที่ผะอืดผะอมฮะ
อืมอืม
คือแค่นำเสนอข้อเท็จจริงความจริงที่เกิดขึ้นก็ยังต้องระมัดระวังตัว
ครับ
จะเรียกว่ากลัวอำนาจรัฐหรือต้องเซ็นเซอร์ตัวเองหรือไม่ค่อยมั่นใจในสถานการณ์ ผมว่าเพราะว่าอย่างนี้ก็ลำบากแล้ว
อ่าอ่า
นะฮะสื่อที่กล้าเสนอทางออกว่าควรจะเป็นอย่างไรเอาชัดเจนฮะว่าการเลือกตั้งก่อนหรือหลังปฏิรูปหรือว่าเลือกตั้งควรจะมีไม่มีเนี่ยถ้าให้สื่อนำเสนอผมว่าก็ ก็อาจจะลำบากละไม่ไม่ค่อยกล้าแสดงบทบาทนัก
ครับ อ่าอ่าครับอืม
นะฮะณเวลาทีนี้ภายใต้ข้อจำกัดอย่างนี้ภายใต้บรรยากาศอย่างนี้ผมคิดว่าผมหวังแค่ให้สื่อหลัก กล้าที่จะบอกความเป็นจริงว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนอย่างไร
ครับอืม
นะฮะแค่นี้ผมคิดว่าน่าจะเอ่อน่าจะ
ครับ
คาดหวังได้ประมาณนี้แหละครับ
ครับครับ คือพูดคุณคุณวิสุทธิ์พูดถึงเรื่องการ มีการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์หรือไม่เนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่ามีคนไม่น้อยในสังคมนะครับที่คาดหวังว่าสื่อต้องฟันธงนะว่าเห็นด้วยกับการมีเลือกตั้งในวันนั้นหรือไม่มีนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
มีแถลงการร่วมขององค์กรสื่อที่ออกมานะครับซึ่งถ้าตีความนะคงไม่ไม่ยากก็คือไม่เห็นด้วยกับการมีเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ ภาษาที่ใช้ไม่ได้พูดตรงๆอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช้ว่าเป็นความกังวลเป็นห่วงใยว่าจะเกิดเหตุการณ์อันไม่พึงปรารถนาขึ้นถ้ามีการเลือกตั้งก่อนวันที่สองกุมภาพันธ์
อ่า อ่า อ่าใช่ครับ อ่า อ่า ซึ่งตรงนี้ถ้าจะมีคนหาเรื่องนะเขาบอกว่าสื่อก็เลือกข้างนะนี่ไปเข้าข้างกับฝ่ายที่ชุมนุมอยู่ที่ไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งใช่ไหม
ก็ผมคิดว่ากระบวนบาทที่ ผมเข้าใจอยู่ว่าในแง่ของตัวสื่อแต่ละสำนักอาจจะลำบากใจในการนำเสนอแต่ว่าถ้าในแง่ขององค์กรวิชาชีพสื่อเนี่ยผมคิดว่า
ครับอืม
ก็ต้องกล้าแสดงความห่วงใยนะครับ
ครับอืม
ที่มาของแถลงการก็มีการคุยกัน กับผู้บริหารหรือคนในวงการสื่อมวลชนอย่างวงกว้าง
ครับ
แล้ว เราก็มั่นใจครับว่าอย่างน้อยก็ต้องบอกนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ายังยืนยันที่จะเลือกตั้ง
อ่าครับ
ก็เป็นการ warning จากคนทำหน้าที่สื่อมวลชนซึ่งอย่างน้อยวงกรวิชาชีพสื่อควรต้องบอกอย่างนี้
ครับครับคุณก่อเขตครับตอนที่มีแถลงการฉบับนี้ออกมานะครับที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับการมีการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ ปฏิกิริยาจากคนในวงการสื่อด้วยกันเองเป็นยังไงเขาคิดว่าเออองค์กรสื่อจำเป็นต้องมีจุดยืนชัดเจนขนาดนี้หรือ
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราพูดคุยแล้วก็ถกเถียงกันพอสมควรนะครับแต่ในที่สุดเราก็มีความเห็นตรงกันนะครับว่าถ้าเราจะอยู่เฉยๆหรือหมายถึงแค่แค่บอกว่า
อ่า
ปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปอย่างนี้ถ้าเราจะออกจะมีจุดยืนทางด้านใดแสดงจุดยืนทางด้านไหนออกมาแล้วมันจะส่งผลกระทบกลับมาแล้วเราก็เกรงว่าผลกระทบนั้นจะมาที่เราเราก็ไม่นำเสนอจุดยืนที่เราเชื่อว่าจะเป็นทางออกตรงนั้นไปเนี่ยมันก็คล้ายๆกับว่าเราทำหน้าที่นี้
ครับ
หรือว่าเราเราไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลยในท่ามกลางสถานการณ์ที่มันวิกฤตณขณะนี้ก็เลยคิดกันว่าเอาละยังไงมันก็ต้องออกไปเพราะว่าที่สุดแล้วมันก็จะพิสูจน์เองว่าที่เรานำเสนอไปตรงนั้นอาจจะไปเข้าทางกับกลุ่มหนึ่งแต่ที่สุดจริงๆแล้วมันก็คือสิ่งที่เราเชื่อว่าเราเรานำเสนอไปเนี่ยเพื่อทางออกจริงๆเพราะโดยข้อเท็จจริงนะครับผมว่าไม่ใช่เฉพาะแค่สื่อที่คิดอย่างนั้น
อืมอืม ครับ อ่า
ในภาคส่วนต่างๆนะฮะของของสังคมนี้ไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจทางด้านการเมืองเองก็เช่นกันนะฮะ
ครับ
ทางภาคข้าราชการหลายคนก็พอที่จะรู้แหละครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้แล้วถ้ายังมีการเลือกตั้งต่อไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรและถ้าเราในฐานะที่เป็นคนทำสื่อแล้วเราก็บอกว่าเราก็ ไม่ได้มีจุดยืนหรือความชัดเจนอะไรออกไปก็หมายความว่าไอ้สิ่งที่วิชาชีพที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้รู้อะไรมากไปกว่านั้นเพียงพอที่จะตัดสินใจหรือพอที่จะชี้ได้ว่าอันนี้แหละทางถ้าทำถ้าปล่อยอย่างนี้ต่อไปจะเกิด วิกฤตอะไรตามมาและทางออกของวิกฤตนั้นมันควรจะทำอย่างไร
ครับ
ถ้าเราคิดถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเราคิดว่าเราไม่ได้ทำหน้าที่นะฮะโดยเฉพาะในสถานการณ์แบบนี้นะครับ
ครับครับในช่วง ที่มีการเผชิญหน้ากัน ที่ผ่านมานะครับสื่อเองก็ตกเป็นเป้านะครับเพราะว่าทุกฝ่ายแน่นอนต้องการดึงสื่อเป็นพวกนะครับที่ชัดเจนนะครับที่สื่อเองโดนกระทบอย่างอย่างชัดเจนมากก็คือการที่มีผู้ชุมนุมของกลุ่มกปปสละที่ยกขบวนไปปิดล้อมหรือว่าไปเยี่ยมเยียนแล้วกันเขาใช้คำนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ทีวีหลายช่องนะครับไทย พี บีเอสที่คุณก่อเขตดูแลทางด้านข่าวอยู่เนี่ยก็ตกเป็นเป้าด้วยเหมือนกันเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปดูเนี่ยคิดว่าสิ่งที่ทางกปปสทำเนี่ยมันจริงๆแล้วมันอันดับแรกเลยคือเขามีเหตุผลเพียงพอไหมที่ทำให้เขาคิดว่าเอ๊ะก็ต้องไปไปเนี่ยไปเยี่ยมเยียนไปปิดล้อมเนี่ยเพื่อที่จะไปกดดันให้สื่อทำหน้าที่ให้เป็นกลางมากกว่าที่เป็นอยู่เนี่ย
ครับ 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 ครับอ่าในเวลาเวลามีการนำเสนอ เวลามีสถานการณ์แบบนี้นะครับสื่อก็จะเป็นเป้าแล้วครับว่าจะนำเสนออย่างไรกลุ่มกปปสที่มาเนี่ยเขาเชื่อว่าสื่อฟรีทีวีทั้งหมดไม่เฉพาะที่ไทย พี บี เอส นะครับให้ความสำคัญกับปรากฏการณ์ที่พวกเขาสร้างขึ้นเนี่ยน้อยเกินไปซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมก็บอกได้เลยว่าในคนทำข่าวคนทำสื่อเนี่ยเราก็พูดคุยกันแล้วก็มาทบทวนดูว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ครับ
แล้วเราก็พบว่าที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาอยู่ที่ผู้ปฏิบัติงานในสนามหรือในกองบรรณาธิการแต่มันเป็นปัญหาในเชิงโครงสร้างของสื่อทั้งประเทศนี้เลยทีเดียว
อืมอืมครับ
ครับมันที่ที่มันเกิดขึ้นมันคือช่วงปลายของปัญหาและเราเข้าใจครับกปปสเขามีความรู้สึกอย่างนั้นแต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่ นั่นมัน ไม่ว่าจะเรียกว่ามาเยี่ยมหรืออะไรก็ตามนั่นคือความการกดดันและมันกระทบกระเทือนกับสิทธิเสรีภาพของการการทำงานของสื่อในขณะนั้นแต่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าเวลามีความคนกลุ่มหนึ่งมารวมตัวจำนวนมากแล้วเขาก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาทำนั้นนะมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็ไม่ได้รับการสนใจเท่าที่ควรตามความเห็นของเขานะครับ
ครับ อ่าครับ ครับ
ว่าจริงๆมันเพราะเนื่องจากว่ามันมีสื่อที่ที่นำเสนออย่างเต็มที่คือเป็นสื่อทางเลือกต่างๆเนี่ยนะครับสื่อดาวเทียมต่างๆที่ชัดเจนว่านำเสนอมันก็มีข้อเปรียบเทียบ
ครับ อืม
เพื่อนๆที่สถานีโทรทัศน์บางช่องบอกว่า เขานำเสนอข่าวน้อยแต่ถ้ามาดูเวลาข่าวของทั้งสถานีก็จะพบว่าข่าวของกปปสนั้นไม่น้อยนะครับ
ครับ
มากกว่าอย่างอื่นด้วยเพียงแต่ว่าเวลาที่ทาง กลุ่มทุนหรือผู้บริหารเนี่ย
อืม
มีให้เขามีอยู่แค่นั้น
ครับ
ในกองบรรณาธิการหรือนักข่าวไม่สามารถทำอะไรมากกว่านั้นได้ถ้าเป็นไปได้มีการขับเคลื่อนเพื่อให้มีการ ปรับหรือว่าปฏิรูปสื่อจริงๆเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้รับการตอบสนองจากคนดูในสังคมว่าสนใจข่าวสารจริงๆน่าสังเกตนะครับว่าคนสนใจข่าวสารในช่วงที่มีวิกฤตแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคำถามเหมือนกันว่าสนใจดูข่าวจริงๆเหรอ
อืมครับ
นะฮะไม่เช่นนั้นแล้วเรตติ้งการดูละครกับข่าวมันคงไม่แตกต่างกันในขณะนี้แต่พอถึงจุดวิกฤตสื่ออาจจะปรับตัวไม่ทันอันนี้ไม่ได้โทษใครต้องโทษตัวเองด้วย
ครับ ครับครับ
นะครับก็เลยคิดว่าภาพที่เกิดขึ้นมันทำให้คนเขามองได้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับขณะเดียวกันก็ต้องอยากให้ไม่ว่าใครก็ตามต้องมองปรากฏการณ์นี้มองสื่ออย่างรอบด้านในบริบทของสื่อและสังคมที่มันเกี่ยวเนื่องกันอย่างรอบด้านจริงๆด้วยนะครับ
ครับคือบนเวทีปราศัยของผู้ชุมนุมเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าสื่อกระแสหลักยังไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ กปปสนี่เคลื่อนไหวอยู่แต่ว่าถ้าเราติดตามดูเอาเอาเอาโทรทัศน์แล้วกันนะครับเพราะว่ามันมันค่อนข้างชัดเจนเนี่ยเกือบทุกช่องยกเว้นช่องสิบเอ็ดแล้วกันชัดเจนเพราะว่าก็เป็นช่องของรัฐบาลเนี่ยผมก็เห็นว่าเวลาที่ให้กับการเคลื่อนไหวและกิจกรรมของกปปสสิ่งที่คุณสุเทพพูดเป็นเวทีหรือแกนนำคนอื่นๆก็ตามเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันเขาให้เวลามากขึ้นนะแล้วก็ให้น้ำหนักกับมันมากขึ้นเนี่ยคุณคุณวิสุทธิ์มองยังไง
คือคือผมมองว่าอย่างนี้ครับคุณเทพชัยครับก็คือ
อืมอืม ครับ
การที่ทางกปปสมาเยี่ยมเยียนสื่อเนี่ยจะเรียกว่าจริงๆเรียกว่าการกดดันก็ได้
อืม อืม อ่า
ก็เขาก็ มีสิทธิ์ที่จะมองว่าสื่อให้พื้นที่ให้เนื้อที่ความสำคัญน้อย
ครับ
แต่ก็ก็ก็เป็นมุมมองผู้ชุมนุมที่จุดแล้วแต่จะมองนะฮะแต่ทุกคนก็คาดหวังสื่อ
ครับ อืม
แต่ผมผมคิดว่าการเข้ามาวิธีการก่อนเข้ามาแบบยกพลเข้ามาเนี่ย อาจจะรู้สึกกดดันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ บางคนจะใช้ว่าคุกคามก็แล้วแต่
ครับ
อ่าก็ก็ผมว่าตอนหลังก็หลังจากมีการคุยกันผมว่าก็เข้าใจมากขึ้นระหว่างผู้ชุมนุมกับตัวแทนของสื่อ
ครับ ครับ
ประเด็นที่สองผมคิดว่าก็มีผลนะหลังจากการที่เข้ามาเยี่ยมเยียนสื่อเนี่ยสื่อบางแห่งก็นำเสนอเรื่องนี้มากขึ้น
ครับ
ไม่ได้แปลว่านำเสนอข้างในข้างหนึ่งมากขึ้นแต่ว่า
<laughs> ครับ
เปิดพื้นที่สำหรับสังคมให้สนใจความใจนี้มากขึ้น
ครับ ครับ
และผมผมคิดว่านี่ก็เป็นพัฒนาการหนึ่งของสื่อที่ต้องยอมรับแรงกดดันเหมือนกัน
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะครับก็เป็นการสะท้อนเสียงตรงจากประชาชน
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าแต่ว่า สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ ในระหว่างนี้นี่ ผมก็ยังสนใจอยู่ว่าสื่อโดยรวมผมคิดว่าโดยรวมนะหลักนะ
ครับ
ก็ยังให้ความสำคัญแบบไม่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 มากเท่าที่ควรนะอันนี้เช่นหนึ่ง
อืม ครับ
อย่างเมื่อ เมื่อวันที่มีการไปบุกมีการปะทะกันที่สนามเลือกตั้งที่ดินแดง
ครับ
สังคมกำลังปั่นป่วนวุ่นวายผมคิดว่าอย่างน้อยต้องมีการนำเสนอเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนอย่างไร
อ่าครับ
อย่างน้อยที่สุดประชาชนจะใช้ถนนเส้นทางนั้นจะหลีกจะเลี่ยงใจก็ควรต้องรู้
ครับครับ
นี่ไม่มีนี่ไม่มี
ครับ
ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับคือคือถ้ามองในในแง่บวกคือการที่ผู้ชุมนุมเนี่ยไปไปกดดันสถานีโทรทัศน์หลายแห่งเนี่ยนะ คือมันทำให้ผู้ปฏิบัติงานคือนักข่าวในภาคสนามคือคนในกองบรรณาธิการนี่อาจจะมีความรู้สึกว่า
ครับ ครับ
มันช่วยเขาในการทำงานก็ได้นะเพราะว่าอย่างน้อยมันทำให้ผู้บริหารเนี่ยระดับสูงขึ้นไปเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยต้องต้องระมัดระวังในการรายงานข่าวละ
อืม ครับ
ต้องมีความสมดุลมากขึ้นละต้องให้พื้นที่กับเหตุการณ์ที่มันควรจะให้พื้นที่มากขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้ผมเข้าใจว่ามีเหมือนกับว่าการเข้ามาแทรกแซงหรือเข้ามากำกับจากฝ่ายบริหารเนี่ยจะลดน้อยลงไปคือทำให้คนที่ปฏิบัติหน้าที่โดยตรงคือฝ่ายกองบรรณาธิการเนี่ยจะบอกว่ามีเสรีภาพมากขึ้นระดับหนึ่งเนี่ยผมผมผมมองผิดไปไหมอย่างนี้
ก็ก็ก็ผมว่าก็ถูกต้องฮะถูกต้อง
คือหมายความว่าทางฝ่ายผู้ปฏิบัติงานเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอาละในเมื่อมีมวลชนข้างนอกช่วยกดดันเข้ามาเนี่ยฝ่ายบริหารก็ไม่กล้าเข้ามาแทรกแซงมากเหมือนเมื่อก่อน
คือผมคิดคิดว่าคนในสนามเนี่ยโดยเฉพาะนักน้องนักข่าวในสนามผมคิดว่าเขาก็ทำงานเต็มที่
ครับ
ก็คือนักข่าวสนามคือ รายงานข่าวรายงานข้อเท็จจริงบันทึกภาพนำเสนอสิ่งที่พบสิ่งที่เห็น
ครับ
ไปสู่กองบรรณาธิการไปอยู่สำนัก
อืม
ผมคิดว่า น้องในข่าวดีก็คือทำหน้าที่เต็มที่อย่างสุดความสามารถท่ามกลางอันตรายแล้วก็ท่ามกลางแรงกดดันจากทุกฝ่ายนะ
อืม ครับ
ผู้ชุมนุมก็บีบ ผู้ทั้งฝ่ายรัฐทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็มีทั้งปะทะกันมีทั้งทำร้ายมีทั้งยิงกันเกิดขึ้นเนี่ย
อ่า ครับครับ
นั้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าฝ่ายไหนผมคิดว่าบทเรียนนี้อย่างที่คุณเทพชัยว่าคือสอนให้ผู้บริหารให้ความสำคัญกับคนทำงานในข่าวด้วย
อ่าครับ
แล้วก็สะท้อนให้ผู้ชุมนุมเห็นด้วยว่าคนทำข่าวก็คือไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับคุณเทพชัย
ครับ
ทำหน้าที่ก็คือโปรดดูแลตามที่เหมาะที่ควรไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษนะครับ
ครับครับแล้วคุณก่อเขตก็ผมคิดว่าผมมีข้อสังเกตอันหนึ่งคือแกนนำของผู้ชุมนุมตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยนะครับดูเหมือนว่า ความเห็นหรือว่าทัศนคติต่อสื่อมวลชนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สะท้อนภาพความเป็นจริงเสมอไปบางทีมันเป็นเรื่องของปรากฏการณ์บางครั้ง เป็นเหตุการณ์ในบางครั้งเนี่ยแต่ว่าเวลาเขาพูดเป็นเวทีแล้วเนี่ยมันทำให้ผู้ฟังเนี่ยมีความคล้อยตามเหมือนกับว่าสื่อทั้งหมดเนี่ยแย่มากเลยนะอยู่คนละข้างกับผู้ชุมนุมเลยนะครับ
ครับ อือฮึ
หลังๆเท่านั้นเองหลังจากที่มีการเผชิญหน้ากันแล้วมีสิ่งที่เรามองว่าเป็นการคุกคามสื่อมวลชนเกิดขึ้นเนี่ย แกนนำกปปสจึงจะเริ่มที่จะเหมือนกับทำความเข้าใจกับมวลชนมากขึ้นแล้วก็ทำให้สื่อมวลชนได้รับการปฏิบัติในแนวทางที่ที่ควรจะเป็นมากขึ้น
ครับ ครับ
คุณก่อเขตคิดว่าคิดว่า
ครับ
ท่าทีของทางด้านแกนนำนี้ปรับมีการปรับตามสถานการณ์ยังไงบ้าง
เขาอาจจะเริ่มจากความไม่พอใจที่
อืม
สื่อส่วนใหญ่ไม่ได้ให้ความสำคัญอันเนื่องจากปัญหาต่างๆที่ทั้งคุณวิสุทธ์แล้วก็ว่าไปแล้วเนี่ยนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเริ่มมีความเข้าใจมากขึ้นเริ่มแยกแยะมากขึ้นว่าผู้ปฏิบัติงานในสนามเนี่ยนักข่าวแต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับหลายคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ครับ อืมอืม
นะฮะแล้วก็บอกบางคนบางคนก็บอกว่าให้เวลาน้อยไปจริงๆเพิ่มเวลา แค่เวลาที่มีอยู่นักข่าวหลายคนก็ก็หนักหนาอยู่
ครับ
อยู่แล้วเนี่ยนะครับในขณะนี้แต่และอย่างหลังนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะฮะเริ่มเริ่มมีความเข้าใจมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามถ้อยคำหรือสิ่งที่พูดกันใน
อืม ครับ อ่า
เวทีย่อยบางเวทีหรือผู้อภิปรายบนเวทีบางคนก็ยังมองสื่ออย่างอย่างไม่ถูกต้องนักยังเข้าใจ
ครับ
ผมคาดหวังว่าถ้าจะมอง คิดว่าสื่อเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับก็น่าจะมองในเรื่องของเชิงโครงสร้างหรือภาพรวมเลยที่จะบอกว่าที่สื่อเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะอะไร
ครับ อืมอืม
และถ้าบอกว่าจะปฏิรูปประเทศแล้วเนี่ยจะปฏิรูปสื่อเนี่ยจะปฏิรูปยังไง
ครับ
นะผมไม่รู้ว่ายังจะทันหรือเปล่าเพราะณขณะนี้การประมูลทีวีดิจิตอลเนี่ยก็
อ่าอ่า
ก็ชัดเจนแล้วนะครับหลายหลายชัดเจนแล้วว่าใครใครทำอะไรเนี่ยด้วยด้วยมูลค่าเงินเท่าไหร่เนี่ยนะครับและการประมูลด้วยมูลค่าเงินสูงขนาดนั้นเนี่ยจะมีแน่นอนการแข่งขันกันก็ต้องสูงทางด้านเนื้อหาทางคุณภาพก็เป็นเรื่องสำคัญคราวนี้แหละจะมีการกำกับควบคุมกันอย่างไรทำนองนี้นะฮะเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่จนทำให้
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ใครก็ตามเนี่ยนะไม่พอใจการปฏิบัติหน้าที่ของสื่อในสถานการณ์แบบนี้มันมีที่มายาวนานและมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างลำพังคนทำข่าวเนี่ยถ้าบอกว่าจะให้ทั้งสถานีทั้งวัน
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นข่าวแบบนี้เลยเนี่ยผมคิดว่าคนทำข่าวเนี่ยพอใจ
อืม
แต่ทีนี้อยู่ในในสถานการณ์ที่นายทุนหรือว่าบางช่องก็เป็นของราชการเนี่ยนะครับก็ทำอย่างนั้นไม่ได้นะฮะทีนี้ทำยังไงถึงจะทำให้
ครับ ครับ
หลังจากนี้เนี่ยก็มีการมีหลักประกันหรือมีกลไกใดๆก็ตามที่ทำให้สื่อนั้นคล่องตัวในการที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ไม่ปกติไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นอยู่หรือว่าเป็นเรื่องภัยพิบัติต่างๆนะครับ
ครับครับมันมีภาพหนึ่งที่ผมคิดว่าแต่ผู้ชมทีวีทางบ้านคงจะคุ้นตาก็คือทุกครั้งที่มีการรายงานเหตุการณ์จากจุดที่มีเหตุการณ์หรือจากที่ชุมนุมเนี่ยก็จะมีนักข่าวรายงานใช่ไหมครับสดๆเนี่ยมา
ครับ
แต่ข้างหลังก็จะมีเนี่ยผู้ชุมนุมมายืนออกันเฝ้าดูทุกคำพูดของนักข่าวรายงานเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยโดยทางอ้อมแล้วเนี่ยมันบังคับให้ผู้สื่อข่าวต้องเซ็นเซอร์ตัวเองหรือเปล่าเพราะว่ารู้ว่าบางประโยคถ้าพูดไปเนี่ยถึงแม้เป็นความจริงนะก็ไม่ควรจะพูดหรือไม่กล้าพูดเพราะว่ามันสามารถถูกผู้ชุมนุมตีความหรืออาจจะด้วยอารมณ์ก็ได้ที่จะชี้เลยว่าอ้าวคุณพูดไปได้ยังไงประโยคนี้
ครับ ฮะ ครับ
ก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้มันมีความโกรธแค้นอาจจะถึงขั้นคุกคามผู้สื่อข่าวตรงนี้คุณก่อเขตเองหรือคุณวิสุทธ์เองมองว่า
ครับ
มันจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไง
อ๋อผมว่ายาก
ผมผมคิดว่าเป็นการ
อ่า
บริหารจัดการได้อยู่คุณ
คุณวิสุทธิ์เชิญครับ
อ่า
เทพชัยครับ
ครับ
โอเคแล้วคือ
อืม
คือผมคิดว่าภาพนักข่าวรายงานสดจากพื้นที่แล้วก็ท่ามกลาง ผู้ชุมนุมเนี่ยอันตรายจริง
อืม
แต่แน่นอนนักข่าวก็ต้องการข่าวที่สดจริงแล้วก็ตรงจากสนามเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่ผมคิดว่าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยถ้าผมเป็นนักข่าวผมก็จะบอกน้องนักข่าวว่าให้ทำตัวให้มันปลอดภัยหน่อยก็ได้
อืมอืม
คือรายงานในที่ที่ ผมว่าอยู่ในที่ที่ไม่ถึงกับถูกวงล้อมได้อะ
อ่าอ่า
ภาพจะไม่ดี <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะ
<chuckles>
หรือหรือกระทั่งถ้าในแง่ของความเป็นองค์กรเนี่ยก็คุยกับผู้ชุมนุมได้
อืม ครับ
เช่นการพื้นที่บางส่วนได้ไหมให้เราเป็นที่ทำรถ
อืมอืม
โอ บี ที่ถ่ายทอดที่จะรายงานโดยไม่ต้องถูกแวดล้อมด้วยบรรดาผู้ชุมนุม
ครับ ครับ
อ่าอันนี้ผมว่าเป็นเป็นประเด็นประสบการณ์ที่น่าจะนำมา อ่าแก้ไขหรือว่าใช้ในการรายงานข่าวจากสถานการณ์ของการชุมนุมได้นะครับ
ครับครับคุณก่อเขตครับ
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่คนนักข่าวที่ในสนามนั้นกดดันมากๆนะครับเพราะพวกเขาก็ต้องใช้ความอดทนสูงมากเนื่องจากว่าผู้ชุมนุมบางคนนะฮะก็ย้ำว่าบางคนเท่านั้นนะครับที่ไปทำท่าทีที่มีการคุกคามก้าวร้าว
ครับ
สื่อมวลชนทั้งทั้งที่พวกเขาก็นักข่าวก็งงเหมือนกันว่าเรื่องอะไรทำไมถึงมาหลายคนก็มาถึงบอกว่าบิดเบือนสื่อใช้ไม่ได้
อ่าอ่าใช่อืม
ซึ่งทั้งจริงแล้วเพราะเขาเหล่านั้นนักข่าวก็สะท้อนมาที่ผมนะครับเขาอยู่ในการชุมนุมเนี่ยแทบคงได้ได้ดูหรือเปล่าว่า แต่ละช่องนั้นรายงานอย่างไรและบิดเบือนตรงไหนนะครับ
ครับ
เรื่องที่มีความเข้าใจผิดถึงขั้นใช้กำลังดึงกระชากกันเนี่ยนะครับก็ก็เป็นที่เขาบอกว่าน้องๆในสนามสะท้อนมาบอกว่าเป็นเพราะว่าผู้ชุมนุมบางคน คนใดคนหนึ่งแค่คนเดียวตะโกนมาบอกว่า คนมาตั้งเยอะแยะรายงานว่าแค่ สามพัน คนได้อย่างไรแค่นั้นผู้ชุมนุมที่อยู่รอบๆก็ไม่พอใจนะครับแล้วก็มีปฏิกิริยากับนักข่าวซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่
อ่าก็ ใช่ใช่อืม
จุดเล็กมากแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่มีข้อเท็จจริงเลยเรื่องนี้ไปดูเทคโนโลยีสมัยนี้มันเอื้อต่อการตรวจสอบได้อยู่แล้วครับไปดูย้อนหลังได้ว่าสื่อรายงานอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับนักข่าวบางคนก็บอกว่ามาถามเนี่ยตกลงรายงานยังไงนักข่าวบอกว่าเอาสคริปต์ให้ดูเลยเอาพี่ดูเลยครับผมจะรายงานว่ายังไง
อืมครับ อืม
นะฮะเขาก็ดูแล้วเขาก็พอใจเขาคือคือสรุปคือถ้าเขาได้รับรู้ข้อเท็จจริงเขาก็จะเข้าใจแล้วก็ท่าทีที่คุกคามก็จะลดลงนะครับ
ครับ ครับ ครับแล้วครับเสียดายนะครับความจริงมีคำถามอีกมากมายเกี่ยวกับสถานการณ์ของสื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีใหม่เนี่ยนะครับหลังจากที่ประมูลทีวีดิจิทัลเสร็จไปแล้วนะครับก็การแข่งขันคงจะแหลมคมมากขึ้นนะครับ
ครับ
มันเราคงมีโอกาสได้คุยกันอีกในเรื่องนี้นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับแล้วครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ ครับครับท่านผู้ฟังครับก็ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นปีที่ท้าทายมากสำหรับสื่อนะครับแต่หวังว่าปีนี้แน่นอนคือสื่อก็ต้องอยู่กับสถานการณ์ที่ท้าทายแบบนี้นะครับแต่ว่าก็หวังว่าปีใหม่นี้คงจะไม่มี สถานการณ์เหตุการณ์ที่มันรุนแรงจนกระทั่งสื่อจะต้องตกอยู่ในภาวะกดดันเหมือนที่เราคุยกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ วันนี้เป็นวันแรกของปีใหม่นะครับก็ขออวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิตตลอดทั้งปีนะครับสวัสดีครับ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย